ไม่หลงผิดว่าความเป็นกายคือความมืดดำกินหาเท่านั้นเอง ตามวิญญาณฐิติข้อที่ 4 เช่น หลับตาก็มืดดำ หรือกลางคืนไม่มีแสงสว่างก็มืดดำ ก็เป็นสุภกิณหาเป็นต้นด้วยปัญญาอันยิ่ง กิณหาก็คือความมืดดำไม่ใช่สภาวะนิโรธ เพราะผู้สัมมาทิฏฐิในความเป็นกาย มีปัญญาในความเป็นจิต พีชะอุตุ ก็สามารถแยกความแตกต่างของอาการลิงคะ นิมิต อุเทศ ในจิตได้ จึงทำอาสวะหมดสิ้นได้ จึงสามารถทำนิโรธให้แก่จิตตนจริง แต่ผู้ยังมิจฉาทิฏฐิ คือรู้ผิดในความเป็นกาย ก็ไปหลงผิดยึดเอาความมืดดำกินอาหาในจิตเป็นนิโรธนิพพาน เพราะทิฏฐิยังผิดยังมีไม่พอ จึงไม่หมดสิ้นอาสวะได้แน่ เมื่อนานาสังวาสแล้ว เขาก็ได้ของเขาอย่างนั้น เขาหลงว่างามของเขาคือสุภกิณหา จึงนานาสังวาสกัน นานาสังวาสคือร่วมกันแต่มีภาวะที่ต่างกัน มีชื่อเป็นพุทธกันไปทั้งคู่แต่ละฝ่ายไม่ทะเลาะกัน ร่วมใช้ภาษาว่าพุทธเรียกตนเองไป ส่วนสภาวะก็เป็นคนละมรรคคนละผล ชนี้คือพุทธสังวาส มันก็จบลงด้วยฝ่ายหนึ่งสัมมาทิฏฐิ และอีกฝ่ายมิจฉาทิฏฐิ ต่างคนก็ต่างเป็นไปของตนของตน แยกกันไปแบบนิกายกับแบบนานาสังวาส ผู้ไม่มีปัญญาก็ยึดตนเองเป็นนิกายด้วยตนเอง ส่วนผู้มีปัญญาก็เป็นนานาสังวาสด้วยปัญญาของตน ผู้มีปัญญาสามารถแยกกายแตกต่างกัน และแยกสัญญาแตกต่างกันได้บริบูรณ์ด้วยสัมมาทิฏฐิแท้ ส่วนผู้มิจฉาทิฏฐิก็มีแตกต่างกันไปตามหลักธรรมของวิญญาณฐิติเจ็ดที่แต่ละคนมีภูมิของตนแต่ละขั้น นานาสังวาสนี้เป็นความอิสระสูงสุดของมนุษย์ นับเป็นเสรีภาพที่เลิศยอดยิ่งใหญ่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ เป็นการจัดสรรความสุดจบให้แก่สังคมมนุษยชาตินั้น ต้องจบด้วยหลักนานาสังวาสเป็นดีเยี่ยมสูงสุดแล้ว370 ผู้มีมิจฉาทิฏฐิในกายก็ได้แต่ความมืดดำ ส่วนผู้ที่ยังไม่สัมมาทิฏฐิ หรือมิจฉาทิฏฐิอยู่ เริ่มตั้งแต่ความเป็นกายก็ต้องจมอยู่ในความไม่รู้คืออวิชชา ต่างยังคงลึกลับดำมืดหรือมืดมนอนธการไปตั้งแต่ความเป็นกายนี้เอง เป็นจุดแรกที่สุดที่คนมืดดำกัน และเป็นไปอยู่นานอนธการมาตลอดเวลา ต่างคนต่างหมู่ต่างยึดความมืดดำของตนของตนแต่ละหมู่พวกอยู่ อนธการหมายเอาความมืดดำไม่สว่างแจ้งของกาลเวลาที่มีอยู่ในโลกมันมืดดำอยู่อย่างนั้นไม่มีแสงสว่างคนที่มีธาตุรู้จะรู้อย่างสว่างแจ้งแต่ผู้มืดก็ไม่รู้ไม่เห็นด้วยธาตุรู้ของตนของตนแม้รู้ก็ผิดไปตลอดกาลเวลา อนธการคือความโง่ความเขลา หมายเอาคนที่มีความโง่ความเขลาก็เหมือนความดำมืดของคนผู้ตาบอดหูหนวกก็ไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้ยินอะไรเลยแม้ในโลกจะมีรูปมีภาพมีเสียงก็ยังโง่มืดดำคลำงมจมหนักตกเป็นธาตุรูปธาตุเสียงไปยานใหญ่นั้นๆอยู่ นั่นคือมีแต่ความไม่รู้อนธการและอนธการอยู่ ชาวเทวนิยมทั้งหลายยังมีอนธการอยู่อย่างนั้นแลและก็อนธการนานมาตั้งแต่ไหนแต่ไรตราบกระทั่งบัดนี้ก็ยังอนธการอยู่ตลอดไปอีกเป็นอนธการตามที่ชาวเทวนิยมทั้งนั้นทั้งนั้นพึงมีและยังคงมีต่อไป ที่มีคือความไม่รู้และที่มีอีกก็คือความมืดดำของชาวเทวนิยม ความไม่รู้ความไม่เห็นคืออนธการจึงเป็นวิบัติอย่างหนึ่งของชาวเทวนิยมมาอย่างนั้น และอนธการจึงเป็นสมบัติอีกอย่างหนึ่งต่อไปที่ชาวเทวนิยมมีนิรันดร ความไม่รู้ความไม่เห็นเป็นวิบัตินั้นคือความผิดความฉิบหายที่ชาวเทวนิยมยังจะต้องมีไม่เลิกไม่จบไม่หายสูญไปจากความยึดถือหรือความยึดมั่นถือมั่นไปได้ ส่วนสมบัติคือสิ่งอันเขาถึงพร้อม ความสมบูรณ์ก็คือเขาได้ความมืดดำสมบูรณ์ไปตลอดกาลนิรันดร เพราะเทวนิยมไม่มีความรู้ที่เป็นปัญญาซึ่งเป็นโลกุตระนี่เองเพราะเขามีกันแต่เฉโกซึ่งเป็นโลกิยะอยู่ ความรู้นั้นตั้งแต่กายต่างกันสัญญาต่างกันไปทั้งนั้นตามข้อที่หนึ่งของวิญญาณฐิติเจ็ดที่ชาวเทวนิยมแม้แต่ชาวพุทธที่ยังมิจฉาทิฏฐิและจะมีความไม่รู้ไปตลอดกาลนานสำหรับผู้ที่ไม่เริ่มมีปัญญาซึ่งจะเริ่มมีอัญญธาตุหน่วยที่หนึ่งขึ้นไปกระทั่งมีจำนวนมากเพียงพอที่จะเป็นฐานแห่งความรู้ความฉลาดแบบโลกุตระกว่าจะนับว่าเป็นปัญญาได้ ปัญญากับเฉโกจึงเป็นความรู้ความฉลาดที่มีประสิทธิภาพมีนัยภาพที่แตกต่างกันคนละโลกทีเดียวซึ่งเริ่มมีกายแตกต่างกันและสัญญาแตกต่างกัน ผู้มิจฉาทิฏฐินั้นจะมีความมืดดำทั้งสองภาวะ มืดดำจึงหมายถึงทั้งความไม่รู้หมายเอาจิตภายในและทั้งความไม่เห็นหมายเอากายภายนอก คนผู้ดำมืดที่มิจฉาทิฏฐิเขาก็ยึดว่าดีสุภะของเขาเป็นแบบของเขาเขาก็สอนกันทำกันจึงมีผลกันอย่างนั้น มันก็สุดจะสงสารในความมีมิจฉาทิฏฐิของเขา สงสารคือผู้มีความวนเวียนอยู่กับเทวะที่เป็นภาวะสอง คือการเกิดการตายนิรันดร หรือวนเวียนอยู่กับความดีความชั่วที่ตนต้องมีต้องเป็นไม่เที่ยงแท้ จะต้องเกิดมาดีเกิดมาชั่ว วนเวียนไม่เที่ยง แม้แต่พระเจ้าก็ต้องวนเวียนไม่เที่ยงอยู่ทั้งสิ้น และวิ่งไล่ล่าเสพสุขและได้ทุกข์ ซึ่งมันเป็นคู่หูกันอยู่นิรันดร เป็นมายาหลอกคนในความเป็นภพเป็นชาติ ที่ต้องเกิดแล้วก็ตาย ตายแล้วก็ต้องเกิดตามวิบากที่ไม่รู้จักที่จบลงได้ เทวนิยมทั้งหลายนั้น แม้จะเป็นศาสดามีภูมิขั้นพระเจ้า ก็ไม่พ้นสงสารที่วนเวียนเกิดตาย แล้วก็ตายเกิดอยู่ชาติแล้วชาติเล่านิรันดร ไม่มีจบการวนเวียนลงได้เลย หากไม่พบศาสนาพุทธมีโลกุตระธรรม อย่างเก่งก็จะจมงมงายและหลงว่าจบอยู่ที่ความมืดดำ แล้วหลงผิดว่าเป็นนิโรธเหมือนอย่างกับอาราธดาบสกับอุทกดาบสนั้นแล ที่สุดที่พระพุทธเจ้าจะช่วยได้ ส่วนผู้สัมมาทิฏฐิก็รู้จักรู้แจ้งรู้จริงด้วยปัญญาว่า มืดดำมันก็ลักษณะหนึ่งที่ไม่ใช่นิโรธนิพพานเลย ซึ่งก็คือผู้สัมมาทิฏฐิกันจริงๆในความเป็นกาย 371 สังวาสของกายก็ต้องรู้ได้ด้วยปัญญาอันยิ่ง 1. สังวาสของกายที่เป็นพุทธมีความเป็นหมู่สงฆ์ในพุทธศาสนาด้วยกัน แต่เป็นกายที่ยังไม่สัญญากำหนดหมายตรงกัน ก็เป็นนิกายที่หมายถึงหมู่สงฆ์แยกกันเป็นพวกๆ ถึงขั้นทะเลาะกันอยู่บ้าง แต่ศาสนาพุทธไม่เคยมีสงครามห้ามหันลงมือเป็นสงครามทำร้ายกันถึงขั้นตีกัน ลงมือลงไม้กัน ฆ่ากันทำร้ายร่างกายที่เป็นภายนอกกันเลย มีแต่กระทบแรงขนาดไหนก็มีแค่หอกปาก มุขสัตตี แรงกันตามภาษาที่ว่า ปฏิโกสนา ขานด้วยภาษาคำพูดอย่างดัง อย่างแรงขนาดไหนก็ได้ เชิญเต็มที่กันเท่านั้น สังวาสเดียวกันของความเป็นหมู่สงฆ์เรียกว่าเป็นพุทธศาสนาด้วยภาษาเดียวกัน ร่วมชื่อเดียวกันอยู่ แต่กายต่างกันและสัญญาต่างกันชนิดที่แยกแตกต่างกันไปตลอดกาล กระทั่งต่างคนต่างตายกายแตกจากกันไปเป็นชาติชาติ ก็ใช้ภาษาว่าพุทธสังวาสอันเป็นสังวาสที่หนึ่ง นั่นคือมีการร่วมกันแค่ภาษาคำว่าพุทธเท่านั้น แต่สภาวะธรรมที่เป็นสองขึ้นไปนั้น จะไม่มีอะไรตรงกันเลย ต่างคนต่างมีนิรมานกายกันไปในห้วงความคิดของแต่ละคนเอง ต่างคนต่างแตกต่างกันไปหลากหลาย และแต่ละคนต่างไม่มีใครเห็นของใครร่วมกันได้เลย อธิสมานกาย ทว่าสามารถมีความยึดมั่นถือมั่นร่วมกัน สัมโภคกายเป็นอุปทานหมู่ที่สมมุติด้วยภาษากันไว้ หมายความว่า ยอมรับว่ามีอะไรอันหนึ่งที่สมมุติไว้ลมๆแล้งๆ ในภวังค์ของตนเองแต่ละคน แต่ภาวะจริงแท้ไม่มีเลยในที่ไหนๆของกาล เช่น ความเป็นพระเจ้า ความเป็นโลกิยะในเทวนิยมทั้งหลาย จึงไม่เป็นพุทธสังวาสแม้แต่น้อยแต่นิด เริ่มตั้งแต่ความเป็นกายก็ยังไม่ร่วมกัน ไม่ตรงกันสักมุม สักเหลี่ยม สักมิติ สักนัยยะเลยที่เทวนิยมเป็น กายนั้นต้องเป็นภาวะสองร่วมกันอยู่เสมอ กายจะไม่ใช่หนึ่งภาวะ เช่น กายมีแต่ภายนอกหนึ่งเดียว หรือกายมีแต่ภายในหนึ่งเดียวเท่านั้นเด็ดขาด ชาวพุทธจึงต้องมีปัญญารู้ว่า ศาสนาพุทธนั้นต้องมีสังวาสของกายอยู่เสมอ คือกายต้องมีสองร่วมกันขึ้นไปเสมอ จึงเป็นที่รู้กันว่า ต้องไม่มีนิกาย คือ ศาสนาพุทธส่วนใหญ่ หรือกระแสหลักยังมีศีล ก็แค่ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 เท่านั้น จุลศีล 26 มัชฌิมศีล 10 มหาศีล 7 ที่เป็นศีล 43 ข้อ อันเป็นศีลทั้งหมดของพระพุทธเจ้า ภิกษุทุกวันนี้ไม่นับถือกันแล้ว จะมีก็แต่วินัย 227 เท่านั้น ที่นับถือว่าคือศีลต้องรู้จักรู้แจ้งรู้จริงความเป็นกายอย่างถูกต้องถ่องแท้แยบคายยิ่ง แล้วต้องไม่ให้มีกาย คำพูดหรือภาษาก็คือนิกายนั่นเองที่ไม่ให้มี แต่ในโลกก็ต้องมีคนยังไม่รู้ หรือคนที่อวิชชามันบังคับกันไม่ได้ ในศาสนาพุทธก็ไม่ละเว้น จึงยังมีนิกายอยู่ในศาสนาพุทธจนได้ หรือในศาสนาใดๆก็มีนิกายทั้งนั้น 2. นิกายนั้นจึงเกิดกับผู้มิจฉาทิฏฐิในกายนี่เอง ที่คนยึดถือไม่ทำความร่วมกัน ก็แตกแยกกันเป็นพวกใครพวกมัน ทั้งทางกาย ทั้งทางจิตของตน ทั้งที่เป็นศาสนาเดียวกัน คัมภีร์เดียวกัน ศาสดาเดียวกันแท้ๆ เช่นชาวพุทธที่นับถือคำสอนตามพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐด้วยกันเป็นต้น แต่เข้าใจความหรือตีความไม่ตรงกัน จึงสำคัญมั่นหมายกันไปคนละทาง จะเห็นได้ว่าแต่ละนิกายนั้นต่างเข้าใจศีลและประพฤติปฏิบัติศีลก็ต่างกันไป กำหนดต่างกัน ปฏิบัติต่างกัน จึงมีผลแยกกันไปคนละอย่าง มันก็สุดวิสัยไปเป็นธรรมดา เช่นทุกวันนี้ ศาสนาพุทธส่วนใหญ่หรือกระแสหลัก ยังมีศีลก็แค่ศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 กันเท่านั้น